เย้ ซึ่งเกมของเราในวันนี้มีชื่อเกมว่าหน้าไหนใครนี่ซึ่งซึ่งเรามีรูปของคนคนหนึ่งมา ซึ่งในรูปนั้นอะจะมี member อีกสี่คนที่แฝงอยู่ โอเคค่ะ งั้นรูปแรกมาค่ะ
ตื่นเต้นจังเลย
ตื่นเต้นนะเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อ่ะ
เอ๊ะ
คำโอ้โห
เฮ้ย
ยากอ่ะ
อ่ะคำใบ้ BNK48 รุ่นเดียวกันทั้งสี่คนอะอืมนั่นน่ะสิ
ผมเหมือนพี่เจนนิสเลย
ใช่ไหมนี่ก็คิดอยู่เหมือนกันน่าจะพี่เจนนิสใช่ผมพี่เจนนิสเออหน้าหน้าม้า
เหมือนมิวสิก
หน้ามานี่เอามาจากใน TikTok
กำลังคิดอยู่ว่าพี่
เหมือนเหมือน
พี่
เอา
เออ
พี่เจนนิสอะ
มาจากใน TikTok
ใช่
พี่เจนนิสไม่มีหน้าม้าไม่แต่เดี๋ยวว่าน่าจะหน้าม้าหน้าม้าของ
หรือเปล่า
BNK สักคนหนึ่งนะ
ไม่มี มีได้วยเหรอ มีคนตัดหน้ามาหนาขนาดนี้เลยเหรอ
นี
สรุป่เป็นพี่เองจ้าหน้ามันอะ
เขาจะเฉลยเลยไหม
พี่ CGM ขออีกรอบนึงค่ะสี่คนมีใครบ้างคะ
ขออีกรอบ
มีน้องปานน้องเจนนิสน้องน้ำหนึ่งน้องมิวสิกค่ะ
Okay.
ใช่
แต่ไม่มีใครตัดผมหน้ามาแบบ
พี่คะขอเฉลยได้ไหมคะ ขอเฉลยค่ะ
เฮ้ย
สามอ่ะ
ฮะโอ้ย
ฝั่ง BNK ถูก
โอ้เย้ถูก
อ้าวไม่มีจมูกหรอกอุตส่าห์ไปนั่งดูจมูกตั้งนาน
โอเคค่ะ ไปข้อสองเลยค่ะ ลูกมาค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยลูก
เป็นแค่ตอบก่อนเลยค่ะ
มามิง เย้ ผมพี่มามิงค่ะมิงผมพี่มามิงชัวชัว
ผมพี่มามิง
เฉลยเลย
เฉลยค่ะ
เอ้ย
เออ
ย
เก่งมาก
ทีมงาน shipper อะ
าก
ทีมงาน
ว่าแล้วเชียว
หัวใจนัก shipper แน่นอน
ว่าแล้ว
ยากมากเลยนะ
หัวใจ shipper หัวใจ shipper เนาะทีมงาน
ถูกกันอยู่
โอเคค่ะ ขอรูปต่อไปค่ะ
เฮ้ยหนุ่ม
โอ้โห
โอ้
หนุ่ม
ย
ยอนอ่ะออนน้ำใสออนน้ำใส
น้ำใสแน่นอนเดี๋ยว
น้ำใสแน่นอนออนน้ำใส
เออไม่เหมือนกัน
เฉลยเลยเฉลยเลย
โอเคค่ะ ขอคำตอบค่ะอุ้ยลุ้นเหมือนกันนะ เอ้ย
เก่งมาก เหมาะสมแล้วที่อยู่วงเดียวกัน
โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ
ข้อที่สี่
Wow.
อ่า
อ่าโอเค โอเค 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 BNK48 รุ่นเดียวกันทั้งสี่คน อ่า
พี่มั่นใจว่าเป็นรุ่นสอง
รุ่นสอง
รุ่นสองแน่นอนค่ะ
อ่ะเราขอตอบเลยแล้วกันนะคะ ก็จะมีมินมินนะคะ นิกกี้ น้องนาย แล้วก็น้องนิวค่ะ
Okay.
โอเค ค่ะ ขอเฉลยค่ะ จีจีเจนนี่
ฮะถูกเหรอ
ว่า
คนไหนคือพี่
สี่
สรุปสรุปคำตอบนะคะ ก็คือ นายเป็นทรงผมนะคะ ส่วนจีจี้เป็นจมูก แล้วก็นิกกี้เป็น
อ่า
เอ่อตอนตา ใช่ พี่มินมินเป็นปากค่ะ
อ่ะต่อเลยค่ะ
お前はもう死んでいる。
โอ้ ปิ๊งเลย ค่ะ ขอเฉลยค่ะ
แชมพู นั่นแหละ พิมพ์ปิ๊ง นั่นไงรอยยิ้มคือสิตา
เฮ้ย อ้าว ของพี่สิตาเหรอ
ใช
อ๋อเห่รอ อ่ะ ไปข้อต่อไปเลยจ้า
เราควรจะจบเกมให้ข้อห้า
โอ้
โอ้
อุ้ย
รุ่นสาม
เอ้ย
ไป
ฮะ
โอเค เราขอลดลงสองข้อนะคะ เพื่อความรวดเร็วเนาะต่ออ่ะ เราข้ามมาข้อแปดเลย
โอ้โหขนาดเดบิวต์เลยนะ
โอเคค่ะ ขอเฉลยค่ะ
Wow.
อ่า
เย้
อ๋อ
ต้องบอกว่าฝั่ง BNK ไหวตัวทันเร็วมาก
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าหนูจำตาตัวเองไม่ได้
คนว่านีนี่
หนูจำตาตัวเองไม่ได้
หนูดูรูปนีนี่บ่อยมากค่ะ
โอเคค่ะเราไปต่อ
ไปค่ะไปกันต่อเลยค่ะ
คุณเชื่อไหม ปังแรกที่เห็นหน้า ขนแม่งลุกวืดเคยขนแม่งลุกวืดขึ้นมานี่ขึ้นคอเลย ผมรู้เลยเป็นอีป้านี้แน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
BNK
รุ่นละ
รุ่นหนึ่ง
หนึ่งคน
ผมโยเกิร์ต โคตร advance เลย อันนี้ผมซิงเกิลไหนเนี่ยที่ทำผมตรง
ค่ะ อ่ เฉลยค่ะ โอ้โห
เฮ้ยผักผมมาไงอ่ะ
โห
ผมเหรอเนี่ย พี่ผักเหรอ
ตรงไหนตาเหรอ
พี่ผักแล้วเหรอเลยค่ะรูปสุดท้ายมาค่ะ
มึงดู
นี่เหรอวะหน้าตากลางๆของแก อย่างเงี้ยมันกลางไปทางชั่วเลยนะเว้ย ดูหน้ามันดีหน้ามันเหมือนคนที่ไหนอะเฮ้ยเหมือนโดเรมอนตอนแก่เลยนะเว้ย
เนี่ย
อะไรเนี่ย
เหมือนครูปิ๋มเลยอ่ะ
โอ้ my god ขอคำใบ้มากกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
มา
ผมพี่มายูอาหนึ่ง
โอ้ my god
แล้วกิฟอีกข้างนึง
เครื่องหัวรวมกันด้วย ไม่รู้เขาบอกมาแค่นี้อ่ะ
ใครยังมีหนวดด้วยอ่ะ
น่ากลัวมากอ่ะ
ใครเป็นคงทำคะ ใครเป็นคงทำ
ใครเป็นคงท
ใครเป็นคงทำ
ถ้าให้เดานะ มองแวบแรกนี่มีความรู้สึกว่า อาจจะเป็นชีไฮนินทั้งสองคนเลย มีทั้งครูปิ๋มแล้วก็มีทั้งพี่ลินะ
แต่ว่ามีหนวดนะทุกคนใครจะมีหนวดอ่ะ
คุณนนท์ปะคะมีหนวด
หรือว่า
ตอบได้แล้วค่ะลูกจะสามทุ่มแล้วค่ะ
ำอุ้ยนี่โอ้ยพี่หนูนั่งเครียดพวกหนูเครียด
หรือหนวดพี่ตั้ม
เครียดอ่ะ
เอาเฉลยสิคะหิวข้าว
ชิม
โอ้
เฮ้ย
ใครอ่ะ
โอ้
เป็น
แรงมาก อันเนี้ยไม่ใช่ใครนะ แกงพี่ลีนะเลย
ก็คือเป็นทรงผมพี่มายูนะคะ เป็นทรงผมของพี่มายู
แล้วหนวดใครอ่ะคะทุกคน
แต่รูปพี่
ก็คือมีผมของพี่มายูแล้วก็เอ่อชุดของพี่ออมใช่ไหมคะ แล้วก็จมูกด้วย หรือว่าจมูกของใครคะ
ครูปิ่มเป็นตาครูปิ่มเป็นตา
กับหน้ามั้งกับหน้ามา
โอ้โหพี่ลีนาเป็นอะไร
ปากมากอ่ะ
แรงมาก
ยาก
มาก
สรุปคะแนนค่ะ
ก็
BNK 27 คะแนนค่ะ แล้วก็ CGM 26 คะแนน เย้
ค่ะ เย้
ห่างคะแนนเดียวเองอ่ะ
ค่ะ
ปิดเป็ดกันเถอะทุกคนหิวน้ำ
ค่ะ
そうよ君は愛しバッテリーボーイ元気パワーをもっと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 チャージして。